สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอสถิติชุดตัวเลขของหวยที่ออกในวันจันทร์ ย้อนหลังกลับไปนานถึง 20 ปีเลยทีเดียว ซึ่งเป็นสถิติของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราไปดูกันครับว่าหากงวดไหนหวยออกในวันจันทร์ เขาชอบออกเลขอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปนี้ครับเป็นเพียงการนำเสนอสถิติข้อมูลข้อเท็จจริง ทางเราแนะนำให้ทุกคนใช้สถิติข้อมูลนี้ เพื่อประกอบเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางเราไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าท่านชอบตัวเลขชุดไหน ท่านสามารถจดบันทึกหรือแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเสี่ยงโชคกันได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 หรือ 2 ตัวบนกันก่อนนะครับ เลขที่มาบ่อยอันดับที่ 1 เลยนั่นก็คือเลข 67 นะครับ เคยออกมาแล้ว 5 ครั้ง อันดับที่ 2 เลข 12 เคยออกมาแล้ว 3 ครั้ง ส่วนอันดับที่ 3 จะมีอยู่ทั้งหมด 16 ชุดตัวเลขนะครับ ซึ่งเลขเหล่านี้เคยออกมาแล้วทั้งหมด 2 ครั้ง นั่นก็คือ 00 05 07 24 25 34 37 47 50 59 61 72 83 84 88 และ 94 นะครับ ส่วนอันดับที่ 4 จะมีอยู่ทั้งหมด 31 ชุดตัวเลขนะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เคยออกมาแล้วทั้งหมด 1 ครั้งนะครับ ประกอบไปด้วย 02 11 13 17 20 21 27 29 30 32 33 36 38 41 42 43 45 46 49 51 56 63 64 65 66 70 78 86 90 93 และ 97 นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตำแหน่งของ 2 ตัวล่างกันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 นะครับ เคยออกมาแล้ว 4 ครั้ง นั่นก็คือเลข 97 นะครับ อันดับที่ 2 เคยออกมาแล้ว 3 ครั้ง ก็จะมีอยู่ 3 ชุดตัวเลขนะครับ นั่นก็คือ 09 58 และ 92 ครับ ส่วนอันดับที่ 3 เคยออกมาแล้ว 2 ครั้ง จะมีอยู่ทั้งหมด 13 ชุดตัวเลขนะครับ ประกอบไปด้วย 05 11 14 23 26 59 63 77 79 81 85 86 และ 95 นั่นเองนะครับ ส่วนอันดับที่ 4 ของตำแหน่ง 2 ตัวล่างนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 32 ชุดตัวเลข ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เคยออกมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ ประกอบไปด้วย 00 02 03 06 12 22 24 27 29 36 43 45 46 48 50 51 52 53 57 60 61 62 64 73 75 76 78 88 90 93 98 และ 99 นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ถึงตัวเลขที่ออกในส่วนของ 2 ตัวล่างแบบครบทุกเลข ตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 9 เลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูในส่วนของหลักสิบกันก่อนนะครับว่าเลขแต่ละเลขเนี่ยออกมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ อันดับที่ 1 นะครับ เลข 9 เคยออกมาทั้งหมด 13 ครั้ง เลข 5 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 10 ครั้ง เลข 0 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 9 ครั้งนะครับ เลข 2 และเลข 7 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 8 ครั้ง เลข 8 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 7 ครั้ง เลข 6 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เลข 1 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 5 ครั้ง เลข 4 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้ง และเลข 3 ครับ เคยออกมาแล้วทั้งหมด 1 ครั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักหน่วยกันบ้างครับ เลข 3 และเลข 9 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 9 ครั้ง เลข 2 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 8 ครั้ง เลข 8 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 7 ครั้ง เลข 1 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้ง ส่วนสุดท้ายนะครับ เลข 0 และเลข 4 เคยออกมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้งครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับ